สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับ money PS นะครับผมเราจะมาในของเว็บไซต์ GetBitcoin ดอท ไอ เอ็น นะครับผมก็คือเป็นเว็บไซต์ของ Get Bitcoin นะครับ ขอเรียนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับคือมีคนบอกว่า ถอนไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีอีกช่องนึงเขาบอกว่าเขาถอนได้นะแต่ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าในของเว็บไซต์นี้มันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมา เล่นแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองถอนเป็นของตัวเองนะครับเราลองพิสูจน์ว่าผมจะทำการถอนได้หรือไม่นะครับแต่ ผมยังไม่ทำการถอนนะเนื่องจากว่าการถอนเนื่องจากว่าการถอนก็คือขั้นต่ำอยู่ สองหมื่น ซาโตชินะครับผมของ Bitcoin นะครับนะ คือผมยังไม่ถอนยังไม่สามารถทำการถอนได้ผมก็อย่าพิสูจน์ว่าในของเว็บไซต์นี้มันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า มีหลายช่องเขาบอกว่าถอนไม่ได้นะแล้วก็มีอีกช่องนึงนะครับผมเขาเพิ่งทำการถอนมาใหม่ๆล่าสุดนะครับเขาถอนได้นะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยว ไว้ผมมาเล่นแล้วก็ทำการถอนได้จริงเดี๋ยวค่อยไปค่อยมาถอนให้ทุกคนดูนะครับผมนะ แต่ใครที่สนใจก็สามารถมากดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับถ้าใครกดลิงก์มาสมัครแล้วมาเล่นด้วยกันนะครับผมนะ ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับได้จากที่ทุกคนกดมาแล้วก็อาจจะได้ เร็วกว่านี้นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมดอ่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ซาโตชิแล้วนะครับผมนะก็อีกสักประมาณอีก เจ็ดพัน นะครับผมมาอีกประมาณ หกพัน นี้นะครับก็สามารถทำการถอนได้ละนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเว็บนี้ถอนได้จริงหรือเปล่าก็ลองสมัครมาแล้วก็ อ่าเล่นแล้วก็เดี๋ยวของผมมันจะขึ้นมาไวเดี๋ยวจะทำการถอนให้ทุกคนดูว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับผมนะส่วนวิธีในการสมัครผมก็ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมโอเคนะ ในของทำงานในของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็มีแค่เมนูในการเคลมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับนี่ มันจะเคลมให้เราทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เราสามารถกดเคลมได้นะครับผมนะ ก็ทำการกดจากตรงนี้นะครับ เรียกร้องตอนนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับผม โอเคกดเข้าไปนะซึ่งเว็บไซต์นี้อาจจะทำงานช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า เหมือนอะไรจะโหลดช้าๆหรือว่าประมวลผลช้าหน่อยในของเว็บไซต์นี้นะครับมันไม่เกี่ยวกับมือถือนะฮะเป็นของเว็บไซต์นะครับแล้วก็โฆษณาอาจจะค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะก็ให้ทุกคนรอหน่อยละกัน โอเคผมเคลมไปผมได้เลขศูนย์หกนะครับผมก็จะได้มามาอยู่ที่สามสิบสามซาโตชินะครับผม นี่ พอมาเสร็จแล้วนะครับผมนะก็จะมีรีให้เรานะครับประมาณแปดวินะครับผมนะ พอเราพอมันรีแปดวิเสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดปิดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ให้เราทำการ กดปิดได้เลยนะครับกดจากตรงนี้เลยนะครับ ให้เราทำการ กดปิดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมนะ อ่า มันจะช้าหน่อยนะครับในของเว็บไซต์นี้นะครับผมนะ โอเคนะครับทำการปิดเสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็รอให้มันโหลดหน่อยนะในของเว็บไซต์นี้ก็จะทำงานช้าหน่อยนะครับผมนะการทำงานก็ประมาณนี้นะครับซึ่งในการถอนนะครับผม ก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับผมแล้วก็มันจะรีให้เราอีก ประมาณสิบห้านาทีนะประมาณสิบห้านาทีนะครับผมนะมันจะรีให้เราทุกๆสิบห้านาทีแล้วก็ให้เรามากดเคลมต่อนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบนัสนะครับที่เราได้จากในการดูโฆษณาเมื่อกี้นะครับแปดวินะครับผมแล้วก็ตรงนี้คือการที่ผมกดเคลมนะครับได้มา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซาโตชิ บี ที ซี นะครับผม โอเคในการถอนนะครับก็คือให้เราทำการกดจากตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเราจะทำการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนก็สามารถดูได้จากตรงนี้ ดูรายละเอียดการอ้างอิงนะครับแต่ของใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ให้เราไปแปลเป็นภาษาไทยก่อนมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับสามจุดนะครับแต่ว่าของผมมันไม่มีละ ถ้าของใครดูก็น่าจะมีนะครับผมนะโอเคเราไปในของการอ้างอิงก่อนนะครับผมนะ การเชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับผม มันก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับต้องรอหน่อยนะในของเว็บไซต์นี้ก็จะช้าหน่อย นี่ครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับนี่ครับผมครับ ก็จะมีลิงก์อ้างอิงของเราอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็ให้เราทำการกดคัดลอกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ เราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากในการแนะนำเพื่อนถ้าเพื่อนเล่นนะครับผมนะ คือตอนนี้ของผมคือมีเพื่อนทั้งหมดยี่สิบห้าคนเนาะก็เขาได้ทำการเคลมมาก็คือผมได้มาทั้งหมดห้าสิบซาโตชินะครับผมนะไม่ใช่ห้าสิบดิ ห้าพัน ซาโตชินะครับผมนะก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีของประวัติในการถอนด้วยนะครับแล้วก็การถอนเดี๋ยวเราไปในของการถอนกันดีกว่านะครับผม การถอนคือผมยังถอนไม่ได้นะครับคือมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ซาโตชินะครับแต่ ของผมยังไม่ครบนะฮะ โอเคนะครับกดเข้ามาละ อ่าจะช้าหน่อยนะครับมันจะช้าหน่อยนะครับผมนะโฆษณาก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็ รอปิดโฆษณานะครับผม โอเค ผมได้รอให้มันโหลดเสร็จละนี่ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ การถอนก็คือเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองหมื่น ซาโตชินะครับผมนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่น บี ที ซี ซาโตชินะครับคือของผมยังไม่ครบ นะยังไม่สามารถทำการถอนได้นะครับ การถอนก็คือตรงนี้ก็จะเป็นช่อง wallet นะครับก็คืออ่าลิงก์กระเป๋า address นะครับก็ให้เราเอามาทิ้งตรงนี้นะครับผมนะเป็นของ บี ที ซี นะครับนี่ พอเสร็จแล้วก็ให้เราทำการเขียนจากตรงนี้นะครับว่าเป็นหน่วยซาโตชินะครับอย่างเช่นว่าผมถอนทั้งหมด สองหมื่น ซาโตชิใช่ไหมผมก็พิมพ์ไปนะครับผมนะ สองหมื่น ซาโตชิแล้วก็กดไปว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดถอนไปนะครับผมแล้วก็มันจะมีให้เรายืนยันในของอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ กดมาที่แผนการควบคุมต่อนะครับผม ก็การทำงานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่ามีหลายช่องเขาบอกว่ามันถอนไม่ได้นะครับ แล้วก็มีช่องหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำ เขาเล่นแล้วก็ถอนได้นะครับผมนะ ก็เลยยังไม่ทราบมันถอนได้หรือไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับผมนะ ก็รอสักประมาณอีกสักประมาณ หกพัน ซาโตชิน่าจะถอนได้ละนะครับผมนะ ก็รอหน่อยแล้วกัน วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ในของเว็บไซต์นี้นะครับผมหาเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ